มูลนิธิคนรักเมืองมีน โดยนายวิชาญ มีนชัยนันท์ ประธาน พร้อมคณะกรรมการมูลนิธิร่มไทร และดร.สุธี มีนชัยนันท์ ประธานมูลนิธิกู้ภัยร่มไทร ร่วมเปิดอาคารคลินิกเวชกรรม มูลนิธิกู้ภัยร่มไทร ซึ่งตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า 3 ไร่ ที่ถนนรามคำแหง ใกล้วัดบางเพ็งใต้ โดยได้กราบนมัสการพระเดชพระพรหมดิลก กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เจ้าอาวาสวัดสามพระยาวรวิหาร เป็นประธานสงฆ์ คลินิกแห่งนี้ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงศึกษาธิการ กรมการท่องเที่ยว ให้บริการฟอกไตแก่ประชาชนทั่วไป มีเครื่องฟอกไตถึง 34 เครื่อง สามารถรับผู้ป่วยได้มากกว่า 100 คนต่อวัน ผู้ป่วยสามารถใช้บัตร 30 บาท บัตรประกันสังคม เข้ารับบริการได้ทุกวัน โดยมีหนังสือส่งตัวจากโรงพยาบาลต้นสังกัดได้ นอกจากนี้ยังมีแผนในการเปิดศูนย์การเรียนรู้ฟื้นฟูเด็กพิเศษมีนบุรีใน